สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับ เทพรัชชัยเจริญทันจะเพิ่งเบื่อหน้ากันนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา รถคันนี้เราจะเห็นว่าไม่มีกุญแจแล้ว มีรีโมทอันเดียวครับ นะครับเขาเรียกว่ารีโมทอัจฉริยะ Smart Key System นะครับมีหลายคนถามว่าเอ้าแล้วมันดียังไงกับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับแน่นอน ความเป็น smart ครับมัน easy มันง่ายมาก ถ้าเราไป ใช้งานในชีวิตจริงไปตลาด หารถไม่เจอ กดค้นหาสัญญาณได้ จากรีโมทนี้รีโมทเดียว นี่คือความ smart นะครับ ลองดูนะครับปึ๊บ นี่ฮะ หนึ่งเราจะได้ยินเสียงดังสองครั้ง สองเราจะเห็นหลอดไฟเลี้ยวของรถเราเนี่ยมีอยู่กี่ดวงติดทุกดวง การค้นหารถเรายืนในรัศมี ยี่สิบ เมตร เรากดเนี่ยยังไงเราก็ได้ยินเสียงรถเรา ต่างกันนะครับ เวลาเราจะเข้ามาใช้งานมัน เราต้องอยู่ใกล้ๆกับรถ คนรถและรีโมทต้องอยู่ใกล้ๆกัน นะครับเท่าไหร่วะแปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตร นี่จริงๆมันคล้ายรถยนต์เข้าไปทุกวันแล้วนะครับอยากเปิดเบาะเก็บสัมภาระกดซีทกดหนึ่งครั้งปล่อยปั๊บเบาะเปิดนี่เห็นไหมครับ นี่เบาะเปิดแล้วนะครับ อยากเติมน้ำมัน กดไปที่ Fuel ปุ่มบน กด Fuel นะครับปั๊บ นี่ฝาถังเปิด อยากสตาร์ทเครื่องทำยังไงหมุนไปที่ on ปั๊บหนึ่งครั้งนะครับ รถก็จะสตาร์ทเครื่องได้ เห็นไหมครับ อันนี้คือสุดยอดของ Smart Key Yamaha ครับ แล้วมีอยู่ในเจ้าตัว Yamaha Grand Filano Hybrid แค่เรามีรีโมท พกติดตัวไปหรูหราครับ นะครับพกติดตัวไป อยากใช้งานเข้าไปใกล้ๆรถ สะดวกสบาย ไม่ต้องเอ้ยต้องหากุญแจไปเสียบไม่ต้อง ถ้ารีโมทหายทำยังไง ผมขออนุญาตตอบรวมๆกันเลยนะครับไปซื้อรถเขาจะให้มาเป็นซองสีแดงหนึ่งซองในนั้นก็จะมีโค้ดหกตัว และก็อยู่ในรีโมทก็จะมี โค้ดหกตัวเหมือนกัน ผู้ใช้รถมีหน้าที่เก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัย อย่าเอาไปโพสต์ลง Facebook นี่ยามาฮ่าซื้อรถใหม่มาแล้วนี่ครับระบบกุญแจ smart key อย่างดีโพสต์รหัสเข้าไปนี่ไม่ดีอันตราย นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเก็บรักษาวันใดวันหนึ่งเกิดเผลอเลอทำรีโมทหายนี่รีโมทตัวนี้หายไปเลยทั้งยวงเลย เรามีรหัส จดไว้ที่บ้านเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยเวลาวันใดวันหนึ่งรีโมทหาย เราสามารถเอารหัสตัวนั้นนะครับ ไปดำเนินการสั่งซื้อผ่านร้านผู้จำหน่ายที่รับการแต่งตั้ง อย่างถูกต้องตามกฎหมายของยามาฮ่าได้ แนบสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านยืนยันตัวตนว่าเราไม่ได้เลยขโมยรถคันนี้มานี่คือรถของเราเริ่มเริ่มมี เราสามารถสั่งซื้อรีโมทตัวใหม่ เอาไปจูนเข้ากับรถคันเดิมของเราได้ทดแทนรีโมทเดิมที่มันหายไป โอเคนั่นคือเรื่องราวของ กุญแจรีโมท Smart Key ครับ ถ้ามีข้อสงสัยสามารถเข้าไปที่ศูนย์บริการได้นะครับ พบกับผมในคลิปต่อๆไปนะครับ ผ่านทาง Facebook นะครับ Yamaha Society และก็ YouTube ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน พบและจะเจอกับคุณได้ใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ